ถ้าเกิดเราใช้เวลาเยอะมากนะในการเรียนรู้เรื่องนั้นนะผมแล้วมันติดอะไรสักอย่างนึงอ่ะคุณออกไปเดินเล่นเลย ไปสูดอากาศไปฟังเพลงที่ชอบไปนั่งกินไอติมให้รางวัลตัวเองนิดนึงครับผมตอนที่ผมเขียนบทความ Learning How to Learn ก็มีคำว่า procrastinate เหมือนกัน
ครับ
ผมไม่รู้ว่าคิดประโยชน์นั้นมาจากไหนแบบสุขชั่วคราวแต่ว่าเศร้าชั่วโคตรเลย
The Master ต้นแบบการเรียนรู้สู่ทักษะระดับมืออาชีพ สวัสดีครับ พบกับรายการ Remaster วันนี้ซีรีส์ The Master ครับ เรียนรู้ทักษะมืออาชีพผ่านบุคคลผู้เป็นแรงบันดาลใจอยู่กับผมอั้ม ศุภกรอีกเช่นเคยครับ วันนี้ The Master ของผมครับ Barbara Oakley ครับ Barbara Oakley นะครับเป็นศาสตราจารย์ด้านวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยโอ๊กแลนด์มิชิแกนนะครับ เขาได้เสนอแนวคิดเรื่องของ Learning How to Learn ไว้ ซึ่งเป็นแนวคิดที่พูดถึงเรื่องของการเรียนรู้นะครับอย่างมีประสิทธิภาพ เรียนรู้อย่างไรที่จะทำให้พวกเรานะครับสามารถที่จะเข้าใจ การเรียนครั้งนั้นได้อย่างดี และนำไปปรับใช้ในชีวิตจริงได้นะครับ ซึ่งวันนี้ The Learner ของผมที่จะมาเล่าเรื่อง Barbara Oakley นะครับคุณทอยกสิดิตสตางมงคลนะครับเจ้าของเพจและเว็บไซต์ DataRockie ครับยังไงเราไปพบกับคุณทอยได้เลยครับ เอาละครับตอนนี้แขกรับเชิญของผมก็พร้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเรามาพบกับเขากันเลยครับสวัสดีครับทอย
สวัสดีครับพี่อ้ำครับ
ครับโอเคก็ขออนุญาตเรียกทอยละกันนะครับ
ได้ไหมครับ
ก็เดี๋ยวให้ทอยแนะนำตัวกับแฟนๆรายการสักหน่อยหนึ่งก็ได้ครับว่าทอยทำอะไรอยู่ตอนนี้
ครับผมก็ชื่อทอยนะครับผมตอนนี้เราเป็นแอดมินเพจชื่อว่า datarockie นะครับผมก็ทำมาประมาณ 5-6 ปีได้แล้วผมแล้วก็เอาจริงทำหลายงานเลยนะครับผมอยู่ที่ Samsung ด้วยนะครับผมก็เป็น Data Analytics Manager นะครับผมแล้วก็อยู่ที่ Adapter จะเป็น Head of Data นะครับผมก็เผื่อใครสนใจนะครับผมทั้งสองที่เรากำลังรับสมัครอยู่เหมือนกันนะครับผมเป็นน้องๆจูเนียร์จบใหม่ก็ได้ครับผมมาช่วยทำงานด้าน Data ด้วยกันนะครับผมก็สนใจทักแชทไปบนเพจก็ได้ครับหรือว่าลองส่งอีเมลไปที่บริษัทก็ได้ครับผม
โอเคก็ทอยนะครับเป็น recruit ก่อนเลยครับ
recruit ก่อนเลย ครับพี่
จังหวะแรกนี้ก็เป็นจังหวะที่มีโอกาสแล้วก็ต้องทำเนาะก็ทอยเป็นคนที่ผมได้รู้จักมาเมื่อไม่นานมานี้เนาะแต่ว่าผมรู้สึกว่าโอ้คนนี้น่ามาออกรายการ The Master มากเพราะว่ามีหลายๆอย่างที่เรารู้สึกว่าตั้งแต่เรารู้จักกันมา
เขินเลยพี่อ้ำ
เราเรียนรู้จากทอยเยอะมากนะครับแล้วก็อยากจะแชร์ให้กับผู้ฟังรายการ The Master ทุกท่านได้ฟังเหมือนกันโดยเฉพาะนะเรื่องที่เราเลือกมาเป็น The Master ในวันนี้ซึ่งเขาเป็นคนที่โดดเด่นมากๆเลยในเรื่องของการเรียนรู้ นะครับเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นศาสตร์ใดก็ตามเนี่ย เขามีวิธีการเรียนรู้ที่ดี วันนี้ได้คุยกับทอยแล้วแล้วทอยได้เลือก The Master คือ
Barbara Oakley ครับผมวันนี้ครับ ไอดอลเลยคนนี้ครับผม
หลายๆท่านน่าจะรู้จัก Barbara Oakley อยู่นะครับมีหนังสือ เล่มดังนะครับมีคอร์สที่ได้สอนเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนรู้อยู่แล้ว
ใช่ครับ
ครับก็ขออนุญาตนะครับทอยตำแหน่งต่างๆวางไว้ก่อนแล้วกัน
ได้ครับพี่
วันนี้มาเป็น The Learner ด้วยกันนะครับพร้อมกับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ
ครับ จริงๆทอยรู้จักแกครั้งแรกน่าจะเมื่อแบบหลายปีที่แล้วคือทอยเป็นคนชอบเรียนอยู่ก่อนหน้านั้นแล้วจริงๆสมัยก่อนอาจจะไม่ได้ชอบเรียนมากแต่พอหลังจากที่ได้เจอเขาเนี่ยคือเรารู้สึกว่าการเรียนรู้เป็นเรื่องที่แบบสนุกขึ้นเยอะเลยนะผมไปลงคอร์สเรียนหนึ่งเป็นคอร์สเรียนฟรีอยู่บน Coursera ชื่อว่า Learning How to Learn เป็นวิชาที่เรียกว่าเป็น MOOC ช่วงนั้นมันจะเป็นแบบเป็น Massive Open Online Courses ก็คือเป็นคอร์สเรียนออนไลน์เนี่ยแหละที่เราเรียนกันนะผมทำกับเพื่อนเขาอีกคนหนึ่งชื่อว่าคุณ
ครับ
เทอร์เรนซ์ ซีนาสกี้เนี่ยคนนี้เป็นแบบ leading neuroscientist เลยแล้วเขาก็อยากจะเหมือนกับทำคอร์สเรียนหนึ่งเพื่อสอนให้คนเนี่ยเรียนอย่างเป็นระบบ
อืม
แล้วก็เรียนรู้อะไรได้ง่ายขึ้นนะผม แล้วเขาก็เลยแบบทำเป็นคอร์สเรียนนี้ขึ้นมาแล้วกลายเป็นคอร์สที่แบบ success มากคือประสบความสำเร็จระดับโลกเลยมีคนเรียนเป็นล้านคนเขาอะเดินทางไปหลายๆที่ในประเทศอเมริกาตั้งแต่สมัยยังเด็กเลยต้องย้ายบ้านบ่อยมากประถมจนถึงมัธยมเนี่ยการเรียนเลขเนี่ยวิชาเลขเป็นวิชาที่
อืม ครับ
ภาษาอังกฤษเขาใช้ว่า sequential แล้วเหมือนกับเขาอะพังตั้งแต่ช่วงแรกๆเลยมันทำให้การเรียนมันไปต่อไม่ได้ แล้วเขาก็รู้สึกว่าเอ้ยเขาคงแบบเกิดมาไม่ได้เกิดมาเพื่อเลขจริงๆละ
อืม
ตอนนั้นเขาเลยสนใจพวกแบบการเรียนเรื่องภาษา linguistic อะไรเงี้ยแล้วก็สนใจเรื่อง
ครับ
culture เรื่องวัฒนธรรม แล้วพอเขาเรียนจบ high school เนี่ยตอนนั้นเหมือนกับฐานะทางบ้านเขาก็ไม่ได้ดีมากเขาก็ยังอยากเรียนต่อแต่ว่าไม่มีเงินก็เลยไปเข้ากองทัพเลย อารมณ์แบบเข้าไปอยู่ในทหารอะไรเงี้ยนะครับผมแล้วเขาก็
อืม
ตอนนั้นกองทัพก็เลยแบบส่งเขาไปเรียนที่วอชิงตันนะครับผมเขาก็ไปเรียนด้าน linguistic อะไรเงี้ยภาษาแบบแถวแถวแบบภาษารัสเซียอะไรเงี้ยคือตอนนี้เขายังไม่ได้มีอะไรเกี่ยวกับเลขเลยนะ
ครับ ครับ
คือเขาเป็นเหมือนกับ สนใจด้านภาษาวัฒนธรรมก็ไปเรียนต่อด้านภาษาที่วอชิงตันนะครับผมแล้วก็ได้ไปทำงานด้านแบบเป็น translator แปลภาษาอังกฤษเป็นภาษา รัสเซียอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็มีช่วงหนึ่งเขาได้ไปอยู่ที่ แอนตาร์กติกาพี่นึกออกว่าใครจะเลือกไปอยู่ที่แอนตาร์กติกา
อืม เออสุดมากเลยนะ
ขั้วโลกเลยครับพี่
ครับ
แล้วเขาก็ได้ไปเจอกับคุณสามีเขาคุณฟิลิปอะไรเงี้ยที่นู่นเนี่ยครับผมแล้วก็แต่งงานกันแล้วก็ย้ายกลับมาอยู่ที่อเมริกาจริงๆเมื่อประมาณ2 อาทิตย์ที่แล้วเขาเพิ่งเดินทางมาที่ไทยเลยทั้งสองท่านเลยคือผมมาเสียดายมากผมติดงานแล้วผมไม่ได้ไปเจอเขาทั้งสองคนผมจะไม่ยากไปด้วยผมรู้สึกว่าเราสองคนอยากไปเจอเขาด้วยกันอะไรเงี้ย
เหมือนกัน ใช่เสียดายมาก ครับ
ผมว่าช่วงเวลาที่มันเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตเขาอ่ะคือตอนที่เขาอยู่ที่ทำงานหลาย ๆ ที่เนี่ยเขาไปเจอ engineer มาด้วยเขาเลยรู้สึกว่าโอ้โหเวลาเขาเห็นทีมวิศวกรแก้ปัญหาเนี่ยมีแบบเป็นชี้ชี้เหมือนสมัยนี้พี่ชี้ชี้ก็คือเป็นแคลคูลัสเป็นฟิสิกส์อะไรเงี้ยโอ้โหมันดูเป็นภาษาที่แบบเขาไม่เข้าใจเลยภาษาคณิตศาสตร์ภาษาเลขอะไรเงี้ยถ้าเกิดเขาสามารถเปลี่ยนตัวเองให้มันเรียนเรื่องพวกนี้ได้ดีขึ้นเนี่ย ชีวิตเขาน่าจะแบบมีสีสันขึ้นอีกเยอะเลย คือผมเลยรู้สึกว่าเนี่ยเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตเขาที่เขาอยากจะ rewire สมองตัวเอง เพื่อให้เขาได้เข้าใจ เรื่องคณิตศาสตร์มากยิ่งขึ้น
อ่า โอเค
พออายุ 26 เขาก็เลยกลับเข้าสู่มหาลัยอะไรเงี้ยไปเรียนปอตรีอีกใบหนึ่งคราวนี้ก็จะเริ่มมาสายเลขแล้ว
ครับ
เริ่มมาสาย engineering แล้วก็มาเรื่อยๆเลย จบ PhD ครับผมด้าน System Engineering ครับผม ก็ทุกวันนี้กลายเป็น professor
อืม
ด้าน engineer พี่นึกออกปะ
ครับ
คือจากคนที่แบบตอนประถมไม่เก่งเลขเลยจนถึงมัธยมไม่เก่งเลขเลย เชื่อว่าตัวเองเนี่ยไม่สามารถจะเรียนเรื่องพวกนี้ได้ จนวันนี้กลายเป็น professor ด้าน engineering คือผมว่าชีวิตเขามีความน่าสนใจเยอะมาก
อืม มากๆเลยนะครับ
ใช่ครับผม
แต่น่าสนใจจุดหนึ่งก็คือพอเขารู้สึกว่าเขาไม่เก่งในเรื่องอะไรแล้วอะแต่เขากลับเอาตัวเองอะออกจาก safe zone ไปอยู่ในจุดที่เรียกว่ามีความต้องจำเป็นที่จะต้องใช้ skill บางอย่างอย่างที่ทอยบอกเนาะไปอยู่แอนตาร์กติกาไปอยู่เยอรมัน ทอยว่าเรื่องเหล่านี้นี่เขามีวิธีการคิดยังไงตอนที่เขาเอาตัวเองอะไปอยู่ในแต่ละจุดต่างๆที่มันก็ดูออกจาก comfort zone ของตัวเอง
คือผมว่า ชีวิตมนุษย์คนหนึ่งเนี่ยพี่มันจะก้าวไปข้างหน้าได้ มันจะอยู่ใน comfort zone ตลอดไม่ได้
อืม
คือ progress หรือว่าความแข็งแกร่งในร่างกายเรา สมมติผมบอกว่าผมอยากจะออกกำลังกายนะผมซึ่งถ้าเกิดทุกคนดูหุ่นผมตอนนี้จะรู้ว่าผมไม่ค่อยได้ออกอะไร แต่ถ้าเกิดวันนี้ผมอยากจะ มีสุขภาพที่ดีขึ้น ผมอยากจะเลสมีกล้ามเหมือนพี่อ้ำบ้างอย่างเงี้ยเข้ายิมมีซิกแพคบ้างอะไรเงี้ยพี่
โอ้ย
คือผมไม่สามารถจะอยู่ในห้องนอนสบายๆได้ ร่างกายเราอาจจะดีขึ้นถ้าเกิดพอไปวิ่งบ้างนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยพี่
<laughs> ครับ
ออกกำลังกายบ้าง ในแง่การเรียนก็เหมือนกันเลย ถ้าเกิดเราเรียนแต่เรื่องเดิมซ้ำๆเราเรียนแต่เรื่องที่เราเหมือนรู้อยู่แล้วอะไรเงี้ยจริงๆภาษาอังกฤษมีคำเรียกด้วยมันเรียกว่า lazy learning บางครั้งผมก็เป็นเหมือนกันนะ
อืม
ผมก็เรียนเรื่องซ้ำๆเพราะว่าเรียนให้มันฆ่าเวลาไปอะไรเงี้ยแต่มันไม่ได้ช่วยให้เราเก่งขึ้นเลย
ครับ
บางครั้งก้าวออกไปบ้าง เพื่อที่เราจะได้เจอประสบการณ์ใหม่ แล้วตัวเราเองก็จะแข็งแกร่งขึ้นเพราะว่า
อืม
Barbara Oakley อ่ะเขาตัดสินใจวันนั้นเป็นการตัดสินใจที่ถูกมากเลยครับผมมันนำพาให้เรามาถึงวันนี้ได้
ครับ
ให้เรามีคอร์สเรียนระดับโลกอย่างนั้นได้เรียนเนี่ยพี่ จังหวะที่เขา เลือกว่าเขาจะออกจาก comfort zone เนี่ยพี่ยามเขาไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาจะทำได้ยังไง
ครับ อืม
เขายังรู้สึกว่าแบบการเรียนเลขก็ยังเป็นเรื่องยากอยู่ สิ่งที่เขาทำตอนนั้นคือเขาอะเพราะว่าเมืองนอกมันดีอย่างหนึ่งตรงที่ เขากล้าที่จะเวลาไม่รู้อะไรอ่ะพี่กล้าที่จะขอความรู้จากคนอื่นได้ เขาก็เลยติดต่อไปหา professor ที่เก่งๆแบบทั่วโลกเลย เพื่อที่จะถามคำถามสองคำถามคือ คุณเรียนรู้เรื่องพวกนั้นได้ยังไง ถึงได้มาเก่งถึงทุกวันเนี้ยเรียนรู้ได้ยังไงบ้าง และอย่างที่สองคือเราไปสอนคนอื่นต่อได้ไง ให้คนอื่นเข้าใจด้วย
ครับ
คือเรียนแล้วเราสอนเรียนแล้วเราสอนอย่างเงี้ยคือผมมี motto นึงที่ผมจำมาจากเป็น quote ในภาษาอังกฤษเขาบอกว่า teaching is the best way to learn เนี่ยคือการสอนหนังสือก็เป็นวิธีการที่แบบช่วยให้เราได้เรียนรู้ได้ดีขึ้นอย่างหนึ่ง ถ้าเกิดเราสอนเรื่องยากๆให้คนทั่วไปเข้าใจได้ง่าย คือผมว่าขั้นตอนการกลั่นกระบวนการคิดเราการเปลี่ยนเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายแบบนี้พี่มันใช้ energy เยอะมากเลยแล้วมันจะช่วยให้ทำให้เราแบบ sharp ขึ้นด้วยเวลาที่เราคิดอะไรแบบเนี้ย
เห็นด้วยเห็นด้วย
ซึ่งเพราะว่าบาบาร่าเป็นตัวอย่างที่ดีมาก เขา reach out ไปหา คนเก่งๆทั่วโลกเลย ผมว่าเทอร์เรนซ์ซีนาสกี้อ่ะก็เป็นหนึ่งคนที่เขาโทรศัพท์ไปหา แล้วก็ได้กันมาเป็นเพื่อนกันแล้วก็มาบิวไอตัวคอร์สเรียนนี้ด้วยกันเนี่ยทำด้วยตัวเองไม่ได้ อย่างน้อยเรา reach out ไปหาคนที่เขา แชร์ประสบการณ์ให้เราได้ ซึ่งผมว่า culture of sharing เนี่ยพี่เมืองนอกมันแชร์กันได้ง่ายเนาะ
ครับ
บางที อยู่ในสังคมบางทีมันอาจจะมีการแบบหวงความรู้กัน เอ้ยฉันไม่บอกหรอกเดี๋ยวมาเก่งเหมือนฉันอะไรเงี้ยมันไม่ได้
ครับ
ยิ่งเราแชร์เยอะเท่าไหร่เราก็ได้กลับมามากเท่านั้น ที่เราแบบศึกษาจากบาร์กมาครับผมแล้วก็อ่านหนังสือเข้ามาหลายๆเล่มเนี่ยคือบทแรกๆเนี่ยเขาจะพูดเรื่องของ System ในสมองเราแบบ neural network ในสมองเราเนี่ยจริงๆแล้วมันมีอยู่ 2 ส่วน ส่วนที่เป็นแบบ thinking fast กับ thinking slow คือเราคุ้นเลยเล่มนี้ของผม Daniel Kahneman นะผมคือผมตอนผมอ่าน
คุ้นมาก
Daniel Kahneman แล้วผมก็มานั่งฟัง Barbara Oakley พูดเนี่ยเพราะว่า2 concept เนี่ยมันเหมือนกันเลย
<laughs> ครับ
สมองที่มันคิดแบบสมมติวันนี้พี่อ้ำกำลังนั่งเรียนเรื่องนึงอยู่เรียนแบบ Data Science กับทอยก็ได้ นั่งเขียนโปรแกรมเลยเป็นเรื่องยากเราก็ต้องใช้โฟกัสเยอะมาก ไอเนี้ยคือโหมดที่แบบเราเขาเรียกเป็นเหมือนกับ focus mode คือพี่จะใช้ energy เยอะมากเพื่อศึกษาเรื่องบางอย่างที่มันอาจจะยากนิดนึงออกจาก comfort zone แล้วต้องใช้ energy เยอะ แล้วเราก็จะเจอปัญหา เวลาเราเจอปัญหาสมมติเราเขียนโค้ดแล้ว run ไม่ออกแบบเนี้ย
ครับ
เราทำยังไงดีใช่ไหมพี่หลายคนเนี่ยจะนั่งแบบนั่งอยู่ตรงนั้นเลยแล้วพยายามจะแก้ปัญหาใช้สมองเยอะขึ้นอะไรเงี้ยแต่สิ่งที่บาบาร่าแนะนำมันคือถ้าเกิดเราใช้เวลาเยอะมากนะในการเรียนรู้เรื่องนั้นนะผมแล้วมันติดอะไรสักอย่างนึงอ่ะคุณออกไปเดินเล่นเลย
อืม
ไปสูดอากาศไปฟังเพลงที่ชอบไปนั่งกินไอติมให้รางวัลตัวเองนิดนึงก็ผมเพราะเชื่อว่าหลายคนอาจจะเคยมีประสบการณ์แบบ เราทำงานมาทั้งวันละเราติดปัญหาในงาน ไม่คิดไม่ออกเลยว่าจะแก้ปัญหานี้ยังไงนะแต่กลับบ้านมาปุ๊บตอนที่เราขับรถกลับบ้านอยู่ดีๆมันก็ปิ๊งไอเดียขึ้นมาเลยเนี่ยคือความมหัศจรรย์ของสมองของผมมันจะมีเรียกว่าเป็น focus mode แล้วก็ diffuse mode focus ตอนที่เรานั่งแบบให้ attention มันเยอะใช้ energy เราเยอะกับ diffuse คือตอนที่เราไปเดินเล่นปล่อยให้สมองมันทำงานเป็นแบบอยู่ใน background คือผมเคยมีประสบการณ์สมัยก่อนทอยเคยอยู่เอเจนซี่ด้วยพี่ก็คือทำ
อืม ครับ
research แล้วอารมณ์เอเจนซี่พี่อาจจะเคยได้ยินมาคือแบบบางทีลูกค้าของานตอนเช้าอย่างเงี้ยเรานั่งทำกันถึงดึกเลย ผมนั่งทำสมัยก่อนถึงแบบตีสองตีสาม แล้วก็ตื่นมาเลย7 โมงมานั่งทำต่อ สิ่งที่ทอยเจอคือจังหวะที่เราใช้สมองมาทั้งวันแล้วเรานั่งไปอยู่ถึงตีสองตีสามอ่ะเป็นวิธีการที่ผิดเลย
อืม
คือผมรู้สึกว่าการนอนเป็นสิ่งที่เราต้อง protect ไว้ก่อนเรากลับมาถึงบ้าน4 ทุ่มปุ๊บผมนอนก่อนเลยแล้วผมตื่นมาตีสองเพื่อทำงานต่อ งานมันดันไปได้เร็วกว่านะ
อ่า
คือผมรู้สึกว่า4 ทุ่มผมนอนเลยคือผมเลยมีสโลแกนว่าง่วงเมื่อไหร่ต้องนอน
ครับ
หิวเมื่อไหร่ต้องกินคือชีวิตมนุษย์เราแค่นี้แหละนะครับผมแล้วก็ในแง่การเรียนรู้ก็เหมือนกันเลยสมัยก่อนผมนั่งเรียนจนถึงแบบตีสองตีสามซึ่งเสียสุขภาพด้วย
อ๋อ ครับ อืม
แล้วตื่นมาก็จำอะไรไม่ได้เลยเพราะสมองมันล้าแล้วแคลอรี่มัน burn หมดแล้วพี่วันนั้น
ครับ
นี่คือเหตุผลที่อยู่ดึกๆแล้วมันหิวอ่ะไม่ใช่เพราะว่ามันดึกแล้วหิวเดียวเพราะว่าเราใช้สมองมาอยู่ด้วย
อ่า
ผมก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยมันต้องจัดเวลาให้ดีเรียนให้ถูกเวลาง่วงก็นอนพักผ่อนในแง่การทำงานในแง่การเรียนเพราะว่าเหมือนกันเลย
แต่สิ่งสำคัญอีกตัวหนึ่งนะครับที่อยากจะเรียนรู้จากทอยรวมถึง Barbara Oakley ด้วยเนาะก็คือตอนที่เลือกรับ Input ต่างหากเราจะเคยได้ยินคำว่าเวลาเรารับ Input เข้ามาเนาะมันต้องมีการกลั่นกรองบางอย่างเพราะไม่งั้นมันจะมีอาการที่เรียกว่าข้อมูลมันเยอะเกินเวลาเราจะรับ
ครับ
Input มาอย่างมีประสิทธิภาพเราควรทำอย่างไรดี
หนังสือเล่มหนึ่งเงี้ยสมมติที่อ้ำซื้อหนังสือเล่มหนึ่งมาเป็น non fiction ภาษาอังกฤษอะความยาว300หน้าไฮไลท์อยู่ตรงนี้เลยทุกคนก็คือ คุณค่าของหนังสือเล่มนี้มันไม่ได้กระจายตัวเท่ากันตลอดทั้งเล่ม บางหน้าจะมี information ที่ดีเยอะหน่อย
อืม ครับ
แต่ผมไม่ได้แนะนำว่าทุกคนจะแบบ skim มันแบบ skip ไปทุกหน้าอย่างเงี้ยแต่เป้าหมายของทอยคือเวลาเราอ่านหนังสือเล่มนึงอ่ะเราพยายามจะหา information ที่มันมีคุณค่ากับเราเพราะว่าทุกคำที่เขาเขียนมาไม่ใช่ทุกประโยคจะมีคุณค่านั้นอะไรเงี้ยหน้าที่เราคือต้องหาประโยคนั้นให้เจอแต่พอทอยเจอประโยคพวกนั้นปุ๊บเราพยายามจะ capture ไอเดียพวกนั้นเข้ามา แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดคือเราจะเหมือน paraphrase มันให้กลายเป็นภาษาของเราเองการเขียนโน้ตคือเรา
อืม
copy แปะเข้ามาปุ๊บเราพยายามจะย่อย information ตรงนั้นที่เราคิดว่ามันสำคัญเนี่ยให้กลายเป็นภาษาของเราเอง ครับผมเพื่อที่ในอนาคตทอยกลับมาอ่านโน้ตของทอยมันจะได้แบบ เราไม่ต้องใช้เวลาเยอะแล้วเราอ่านแค่โน้ตตัวนี้เรารู้แล้วว่าเรากำลังอยากจะได้อะไรกลับมา ก็จะประมาณนี้ทอยว่านี้เป็นเทคนิคที่ทอยใช้อยู่ตลอด แล้วก็ ทอยจะเห็นหลายคนเลยจะมีตั้งเป้าว่าปีนี้ฉันอ่านหนังสือให้ได้ทุกสัปดาห์เลย52เล่ม สำหรับผมผมรู้สึกมันอาจจะเยอะไปนิดนึงถ้าเกิดเรามีเวลาการอ่านหนังสือเป็นเรื่องดี แต่ว่าถ้าเกิดเราอ่าน52เล่มทอยก็รู้สึกว่า52เล่มนั้นอาจจะไม่ใช่ทุกเล่มที่มันแบบ คุ้มค่าเวลาเราอะไรเงี้ย
ครับ
ตัวผมก็เลยรู้สึกว่าปีนึงอ่านให้ได้สัก น้อยสุดคือ1เล่มแต่เป็นเล่มนึงที่มันสามารถเปลี่ยนชีวิตเราได้
อ่า
อย่าง ล่าสุดที่ผมดู ช่องพี่อ้ำครับผมก็ไอ้ How to be better at almost everything
ครับ
ตัวเป็ดใช่ไหมพี่เล่มนั้นเป็นเล่มที่ปีหน้าผมอ่านหนังสือประมาณ 2-3 เล่มเองแต่เล่มนั้นเป็นเล่มที่แบบเปลี่ยนชีวิตผมเลยเปลี่ยนความคิดเราเลยทำให้เรากลายเป็นคนแบบวันนี้ได้อะไรเงี้ย
ครับ
คือเนี่ย การหาหนังสือเล่มนั้นให้เจอในแต่ละปีอ่ะผมว่าเนี่ยต้องใช้เวลานิดนึง
ให้แชร์ในมุมของการ output บ้างดีกว่าว่าเวลาจะผลิตอย่างออกมา ทอยมีวัตถุประสงค์ในการทำสิ่งนั้นอย่างไรและคิดว่าจะได้อะไรกลับมาจากการ output แต่ละครั้ง
ถ้าถามทอย output ของทอยเนี่ยอาจจะเป็น ในแง่การทำคอนเทนต์นะครับพี่อ้ำก็เหมือนกับที่เรากำลังอ่านอยู่ตอนนี้เลยเป็นคอนเทนต์ชิ้นงานหนึ่งที่เราแบบสร้างขึ้นมา คือทอยรู้สึกว่าอย่างแรกก่อนเราจะเริ่มลงมือแบบเขียนบทความหนึ่งขึ้นมาแล้วกันอย่างเงี้ยครับ
อืม
เราจะต้องมีภาพ ของคนที่อยากจะฟังเราอยู่ในหัวก่อนคือเวลาทอยเขียนบทความอ่ะภาพในหัวทอยมันจะชัดมากเลยคือ เราจะเป็นคนคนนั้นได้ไหมที่เขียนบทความนี้ให้เขาอ่านให้เขาเข้าใจได้ง่ายที่สุดอะไรเงี้ยจริงๆอะผมอาจจะพูดแบบเยอะไปจริงๆก็คือเขียนให้ตัวทอยเองเมื่อสมัย10ปีที่แล้วอ่านด้วย คือผมรู้สึกว่าถ้าเกิดผมเขียนให้ตัวผมนึกย้อนกลับไปเมื่อตอนทอยเรียนจบป.ตรีใหม่ๆเมื่อ10กว่าปีที่แล้วอะไรเงี้ย
ว้าว ครับ
มีเรื่องหลายเรื่องเลยที่ผมอยากจะรู้แต่ว่าผมหาอ่านไม่ได้ เขามีคำพูดหนึ่งที่ฝรั่งชอบพูดคือถ้าเกิดคุณหาหนังสือที่คุณอยากจะอ่านไม่ได้อะคุณต้องเขียนมันขึ้นมาเอง นี่คือเหตุผลที่ผมก็เลยเนี่ยเป็นสโลแกนที่แบบผมอยากรู้เรื่องนี้มานานมาแล้วอ่ะไม่มีใครตอบคำถามนี้ผมได้เลยผมก็ต้องมานั่งศึกษา
อืม
แล้วก็มาเขียนเรื่องนั้นขึ้นมาคือผมรู้สึกว่าตอนนี้โอกาสมันเยอะมากที่เราจะได้แชร์อะไรบางอย่างให้กับโลกนี้ให้กับคนที่เขาแบบอาจจะมี pain point นั้นแล้วเราสามารถเข้าไปช่วยแก้ pain point ให้เขาได้จากประสบการณ์ของเรา
อืม
อันนี้ก็ทอยว่าเป็นเรื่องที่แบบเราควรทำในกลับไปที่ตอนแรกที่เมื่อกี้เราคุยกัน sharing is caring อ่ะยิ่งเราแชร์เยอะก็แปลว่าเราแบบแคร์เยอะอะไรเงี้ย
ครับ
จุดหนึ่งที่หลายคนน่าจะเคยเจอคือเราจะรู้สึกว่าแบบ เราไม่รู้ว่าเราจะแชร์อะไรดีอ่ะ เรารู้สึกว่าแบบ
เออน่าสนใจอันนี้ครับ
เราไม่กล้าที่จะแชร์ด้วยอะไรเงี้ยพี่เราเป็นใครอ่ะ เรา ไม่รู้ว่าเขาแบบมีความไม่มั่นใจในตัวเองคือทอยว่าหลายคนน่าจะมีประสบการณ์แบบนี้ ผมก็เป็นเหมือนกันผมเชื่อว่าทุกคนต้องเคยผ่านจุดนั้นมา คำแนะนำของทอยคือหาเรื่องที่เราสนใจก่อนเลยแล้วก็ลองทำขึ้นมาสักชิ้นงานนึงก่อนก็ได้ คืออย่างน้อยลองทำมาก่อนสักชิ้นงานนึงแล้วลองปล่อยไปอยู่ใน Facebook ของเราเองก็ได้ส่งให้เพื่อนเราอ่านใน LINE ยังได้เลยครับผมแล้วลองดู feedback ว่าเขาแบบอ่านแล้วเขารู้สึกไงบ้างเขาชอบไม่ชอบไหมมี feedback อะไรบอกเราได้นะอะไรเงี้ย
อืม
คือผมว่าเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นที่ง่ายที่สุดเลย
ครับ
แล้วก็พอมันมีชิ้นงานที่1ปุ๊บเหมือนเราเริ่มเดินก้าวแรกนั่นแหละก้าว2ก้าว3ก้าว4มันจะเริ่มตามมาได้ง่ายขึ้น
อืม
ครับผม
ผัดวันประกันพรุ่งนะครับดินพอกหางหมูอะไรต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นแน่นอนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
confirm ให้ผมที
confirm เลยครับ <laughs> เมื่อกี้เราเพิ่งคุยกันมาก่อนเข้า
ครับ
procrastination ครับผมคือผมรู้สึกว่าผมอะตอนที่ผมเขียนบทความ Learning How to Learn ก็มีคำว่า procrastinate เหมือนกัน
ครับ
ซึ่งผมมาแปลไทยผมไม่รู้ว่าคิดประโยชน์นั้นมาจากไหนแบบสุขชั่วคราวแต่ว่าเศร้าชั่วโคตรเลย
เออ
คือเหมือนกับ procrastinate มันเหมือนกับสมมติวันนี้พี่อ้ำกำลังนั่งเรียนเรื่องหนึ่งอยู่ย้อนกลับมาเรื่องการเรียนอย่างเงี้ยเรากำลังนั่งเรียนวิชาหนึ่งอยู่แล้วเรารู้สึกว่าแบบ ไม่อยากจะเรียนละเรียนไปได้5นาทีเองนะไม่อยากเรียนแล้วอยากจะไปดู Netflix อยากจะไปดูซีรีส์เกาหลีที่เราอยากจะดูให้มันจบเนี่ยพี่ เราก็รู้สึกว่าแบบ เรา ความอึดอัดตอนนั้นน่ะเราไม่ทนอยู่กับมันแล้วพี่เราเลือกที่จะไปดูหนังเกาหลีละ เราไม่เรียนละ
ครับ
เราเลือกไปทำอะไรที่มันง่ายดีกว่า
ครับ
บาบาร่าก็บอกว่าเนี่ยชีวิตคุณจะมีความสุขทันทีเลยสุขชั่วคราวนะแต่ว่าเศร้าชั่วโคตรเลยเพราะว่าถ้าเกิดเรารู้ว่าเรื่องที่อยู่ตรงหน้าเราตอนนี้วิชานี้ที่เราต้องเรียนเนี่ย
อืม สอน <laughs>
skill นี้ที่เราต้องมีเนี่ยมันจะช่วยเราแบบก้าวหน้าในหน้าที่การงานได้แต่เราเลือกที่จะ procrastinate แบบว่าผัดวันประกันพรุ่งไปก่อนไปเรียนเรื่องไปดูเรื่องอื่น ที่มันอาจจะณ moment นั้นไม่ใช่สิ่งสำคัญในชีวิตอะไรเงี้ยวิธีการก็คือบาบาร่าแนะนำมีอยู่2วิธีวิธีที่1ก็คือเราฝืนอยู่กับมันไปเลย จังหวะที่เราเริ่มรู้สึกว่าเราเริ่มอึดอัดเริ่มไม่สบายใจไม่สบายตัวอยากจะลุกออกไปเล่นแล้วนะครับผมเราฝืนอยู่กับมันไปเขาบอกว่าความรู้สึกนั้นจริงๆมันเป็นแค่ชั่วคราว คือถ้าเกิดพี่อ้ำฝืนทนกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าได้สักประมาณ10นาทีขึ้นไปเนี่ยมันจะเริ่มสบายขึ้นละวิธี2ที่บาบาร่าแนะนำมาผมก็คือการทำ Pomodoro หลายคนอาจจะเคยเห็นเป็นตัวรูปมะเขือ
ครับ
ใช่ที่ภาษาอิตาเลียนเป็นแบบ tomato อะไรเงี้ยรูปมะเขือก็คือเป็นตัวจับเวลา แล้วก็ default มันจะอยู่ที่25นาที คือนั่งเรียน25นาทีแล้วก็เบรก5นาที25นาทีจะเป็นโหมดที่เรียกว่า focus mode ก็คือ25นาทีนี้เราปิดโทรศัพท์มือถือเลยเสร็จแล้ว5นาทีเราเบรก5นาทีจะเป็นโหมดที่เรียกว่า diffuse พี่จะไปเดินเล่นก็ได้พอครบ25ปุ๊บเราให้รางวัลตัวเองด้วยการอาจจะกินน้ำอัดลมนิดนึงอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
เพื่อให้เราแบบกระชุ่มกระชวยขึ้นไปเดินเล่นเปิดหนังสือดูเช็ค Facebook แป๊บนึงก็ได้อะไรเงี้ยก็ผมแล้วมันก็จะทำแบบนี้เป็น loop ไปเรื่อยๆแล้วเสร็จวันหนึ่งเราทำสัก2 Pomodoro 25 เบรก5 25 เบรก5ก็จบละก็จบวันหนึ่งเราเรียน ชั่วโมงเดียวแต่เป็น1ชั่วโมงที่เรามีโฟกัส attention จริงๆมีคุณภาพมากเลยการเรียนนะครับผมอาจจะได้อะไรมากกว่าการนั่ง5ชั่วโมงแต่สมองเราแบบภาษาอังกฤษเรียกว่า daydream อ่ะคือเราจะแบบนั่งอยู่ตรงนี้ใช่ไหมพี่บางทีสมองเรามันแบบไปคิดเรื่องนู้นเรื่องนั้นเข้ามาละเยอะมากเลยครับผมแค่เราโฟกัสกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าให้ได้1ชั่วโมงต่อวันนะครับผมผมว่าเยอะมากแล้ว
อืม
สำหรับคนที่เพิ่งเริ่ม ถ้าเมื่อกี้ฟังทอยแล้วรู้สึกว่า25นาทีมันนานเกินไปจริงๆเริ่มวันละ15นาทีเลยทอยสอนทุกคนว่าไม่ต้องเริ่ม25ได้เริ่มวันละ15นาทีก็พอ15-20นาทีลองปรับดูได้คือพวกนี้มันไม่ได้มีกฎตายตัวคือเราเหมือนกับมีแมป
ครับ
แผนที่ให้กับทุกคนได้เดินตามเพื่อให้แบบทุกคนเข้าใกล้กับความสำเร็จมากยิ่งขึ้นแต่ไม่ต้องเดินตามเป๊ะๆก็ได้ผม
ครับ เออ
จะแบบเดินแวะซ้ายแวะขวาเดินไปชมวิวนิดนึงก็ได้ครับผมแต่ขอให้เป้าหมายมันยังอยู่เหมือนเดิมอะไรเงี้ย
ครับ
ระหว่างทางคุณจะ แวะบ้างจะเดินสั้นลงนิดหน่อย เราอาจจะไม่ใช่นักวิ่งเหมือนคนอื่นเราอาจจะเป็นคนที่แบบชอบเดินชิลๆดูนกดูปลาดูภูเขาเนี่ยก็ได้เหมือนกันสุดท้ายมันไปถึงเป้าหมายเหมือนกัน
อืม
ก็อย่าใช้ไม้บรรทัด เราไปเทียบกับไม้บรรทัดคนอื่นเหมือนที่พี่อ้ำบอกเมื่อสักครู่นี้
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ผมว่า learning how to learn เป็น skill ที่แบบผมเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนแบบต้องมีเลย
ครับ
เป็นสิ่งเดียวกันกับที่ Barbara Oakley กับเชอรี่เขาบอกอยู่ในคอร์สนี้เลยก็คือถ้าเกิดเรา ถ้าเกิดวันนี้เราเลือกได้หนึ่ง skill ในชีวิตเราอยากจะเก่งเรื่องไหนอะไรเงี้ยบางคนบอกว่าเฮ้ยผมอยากจะเขียนโค้ดเก่งๆผมอยากจะพูดภาษาอังกฤษเก่งๆผมอยากจะเขียนหนังสือเก่งๆแต่ถ้าเกิดทอยเลือกได้ทอยคงเลือกเป็นแบบว่าผมอยากจะ learning how to learn อ่ะเป็น skill หลักเลยที่เราอยากมีคือเรียนรู้อะไรก็ได้ภายในเวลาที่แบบอันสั้นอะไรเงี้ย
ครับ
skill นี้ skill เดียวคือมันจะปลดล็อกทุกอย่างที่เราอยากจะทำเลยอะไรเงี้ย
การมี The Master นะครับที่ให้เราได้เรียนรู้ทักษะเพื่อนำมาปรับใช้กับชีวิตตัวเองเนี่ย ในมุมมองของ ทอย DataRockie สำคัญอย่างไรครับ
ผมว่าการที่เรามี ยกตัวอย่างเช่นเป็นเหมือน role model หรือว่าแนวคิดบางอย่างที่มันตกผลึกมาแล้วอะไรเงี้ยคือมันช่วยร่นระยะเวลา ไม่ให้เราแบบว่าต้องไปคลำหาทางเองแบบเยอะมาก คือแน่นอนว่าความสำเร็จคนเราแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันใช่พี่แต่ว่าเรามีเหมือนกับเป็นแผนที่เบื้องต้นเขามี guideline มาให้เป็นแผนที่แล้วเราเอาแผนที่ตัวนั้นน่ะมาลองประยุกต์ใช้กับสิ่งที่ชีวิตเราเป็นอยู่ผมว่ามันก็จะได้อะไรแบบค่อนข้างเยอะ คือทอยอ่ะเปลี่ยนไปเยอะมากเลยตั้งแต่ทอยได้รู้จักกับ Barbara Oakley ครับผมการที่เราได้เจอคนพวกนี้ผมแล้วมีเขาเป็นเหมือนกับแรงบันดาลใจอ่ะมันทำให้เราแบบรู้สึกว่าการที่เราทำอยู่ตอนนี้สิ่งที่เราทำอยู่ตอนนี้ มันก็มีความหมายนะมันสามารถเปลี่ยนชีวิตเราได้ด้วยแล้วเราก็สามารถนำความรู้ที่ได้มาตรงนี้อาจจะไปช่วยพัฒนาหรือว่าช่วยคนอื่นให้เขาเติบโตไปพร้อมกับเราได้ด้วย เหมือนการที่ทอยทำเพจบน datarockie เขาว่า มันก็คือแรงบันดาลใจหลายๆอย่างที่เราได้มาจากเนี่ยคุณ Barbara Oakley เหมือนกันการที่เราได้มาสอนคนอื่นต่อ ผมเป็นคนที่แบบอยากจะเรียกว่าบ้าคลั่งกับการสอนคือเราอยากจะสอนให้เก่งขึ้นเรื่อยๆเราก็อยากจะได้เจอนักเรียนได้คุยกับเขาบ่อยๆอย่างเงี้ยผมเพื่อที่เราจะได้แบบสอนได้ดีขึ้น
ครับ
แล้วก็ได้เข้าใจนักเรียนมากขึ้นด้วยครับผมการสอนก็คือการเรียนรูปแบบหนึ่ง
อืม
ยิ่งเราแชร์มากเท่าไหร่ก็แปลว่าเราแคร์มากเท่านั้นอะไรเงี้ยวันนี้เราผมกลับไปเดี๋ยวผมช่วงบ่ายผมเขียนบทความเลยเนี่ย
โอ้โห
ไฟลุกเลยมาคุยกับพี่อ้ำเลยครับผม
ไฟลุกไฟลุกนะครับ
จริงๆผมว่าตั้งใจว่า30วันนี้นี่เราพูดออกรายการเลยครับผมจะเขียนบทความ30วันติดกันเลยผมไม่เคยทำได้มาก่อนเลยในชีวิตทำได้นานสุดอาจจะเป็นแค่7วัน แต่ตอนนี้จะลองแบบ challenge ตัวเองดูออกจาก comfort zone 30วัน30บทความก็มาลองดูด้วยกัน
ลองดูนะครับ
ว่าจะทำได้ขนาดไหนเนี่ยครับผม
ผมว่าผู้ฟังทุกท่านน่าจะต้องลองไปดูสิ่งที่วันนี้คุณทอยเขาได้พูดมานะครับไปกดไลค์เพจเลยครับ datarockie ครับแล้วไปดูว่าเขาเขียน30วันจริงๆไหมนะครับ
ครับผม
นี่ช่วยขายของให้นะครับ
ขอบคุณครับพี่อ้ำ
ก็ขอบคุณมากนะครับวันนี้เติมไฟให้เหมือนกันรู้สึกว่าหลายๆประเด็นที่เราคุยกันเนี่ยมันเป็นประเด็นพื้นฐานของคนคนหนึ่งที่อยากจะพัฒนาตัวเองนะครับจริงๆก็ตรงกับโจทย์ของรายการของเรามากๆนะครับและการพัฒนาตัวเองเนี่ยเรามีทางเลือกเยอะแยะมากมายแต่ก่อนอื่นเราต้องเริ่มก่อนนะครับเริ่มและ ต้องเป็นตัวเองด้วยนะครับบางครั้งสิ่งที่คนอื่นบอกมาก็อาจจะไม่ได้ดีเสมอไปนะครับการที่เราจะรู้ว่าตัวเองต้องการอะไรมากที่สุดก็คือการที่จะเอาตัวเองไปอยู่ในสถานการณ์นั้นและลงมือทำกับเรื่องบางอย่างจริงๆนะครับสุดท้ายนี้ให้ทอยฝากงานหน่อยครับเห็นล่าสุดจะมีบูตแคมป์ด้วยใช่ไหมครับ
ตอนนี้ทอยจริงๆมีสอนอยู่ปีละประมาณ2รอบก็คือเป็นเหมือนกับ bootcamp ด้าน Data แบบนี้ก็ได้ครับผม up skill ด้าน Data เราเรียนด้วยกัน6เดือนเลยครับผมก็นักเรียนแบบหลายร้อยคนมาอยู่ด้วยกันก็จะเรียนเป็น cohort นะครับผมไล่ไปเรื่อยๆตั้งแต่พื้นฐานการใช้ Google Sheet Excel ไปจนถึงการเขียนโปรแกรมการสร้าง dashboard เนี่ยครับผมก็ปีหนึ่งเปิด2รอบอันนี้เหมือนเป็นงานอดิเรกแต่ว่าจริงๆก็เป็นงานหลักเลยคือเรารู้สึกว่าการที่เราได้เมื่อกี้ผมแชร์พี่อาร์มด้วยแบบนักเรียนเรียนแล้วไปได้งานจากการเข้า bootcamp เนี้ยผมว่าเนี้ยเป็น มีช่วงหนึ่งผมอยากจะเลิกสอนแล้วแต่พอได้เห็นแบบคอมเมนต์แบบนี้กลับมาเยอะๆเราแบบสอนต่อก็ได้ <laughs> ก็รู้สึกว่ามันแบบความสำเร็จนักเรียนคือความสำเร็จของเราเหมือนกันนะผมนักเรียนลูกศิษย์ต้องไปได้ไกลกว่าอาจารย์นี่
ครับ นี่
คำพูดของโยดานะผมจำมาดี แต่เนี้ยผมว่ามันเป็นเรื่องที่แบบทำให้เราแบบตื่นมาแล้วเรามีแรงทำงานต่อได้เพราะเรารู้ว่างานที่เราทำไปมันแบบมันมีความหมายกับใครบางคนอย่างเงี้ย
<laughs> ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดงานหลักตอนนี้ก็โอ้โหเยอะมากก็อยู่ที่บริษัทก็อยู่คู่กันเลยอยู่ Samsung Adapter ด้วยครับผม
ครับนี่ก็คือคุณทอย DataRockie นะครับที่มาแชร์นะครับเรื่องราวของ The Master ของเขา Barbara Oakley นะครับซึ่งวันนี้เป็นประโยชน์กับผู้ฟังทุกคนอย่างแน่นอนรวมถึงตัวผมเองด้วยนะครับยังไงฝากติดตามรายการ The Master นะครับ EP ต่อๆไปทุกวันอังคาร 2 ทุ่มนะครับผมจะสัมภาษณ์ใครมาเล่าถึง The Master คนไหนยังไงฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาทุกท่านไปก่อนนะครับและก็ขอบคุณทอยมากๆนะครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับพี่อ้ำ
The Master ต้นแบบการเรียนรู้สู่ทักษะระดับมืออาชีพ